สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับวันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับในเดือนเมษายน 2565 วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Mystic Dreamer Tarot มาดูให้นะครับอันนี้จะเป็น box set นะครับ คือ box set นี้ก็จะประกอบด้วยกล่องแล้วก็ภายในก็จะมี หนังสือนะครับ แล้วก็ตัวไพ่นะครับอันนี้เป็นด้าน หลังไพ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสับไพ่แล้วดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎดูเดือนในเดือน เมษายน 2565 นะครับ เรื่องการงานได้ไพ่ Hermit นะครับ Hermit เป็นความรู้สึกที่คล้ายๆจะโดดเดี่ยวนะครับอยู่ไกลสังคมแสดงว่างานที่ ท่าน ได้ทำอยู่ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้มีสังคมไม่มีโอกาสสังสรรค์เท่าไหร่หรือไม่ก็อยู่ห่างไกลตัวเมืองนะครับแต่ก็มีผลดีในเรื่องความสงบนะครับ ส่วนการเงินนะครับ The Strength ก็ให้ผลที่ดีในเรื่องการเงิน มีโอกาสที่จะมีฐานะความมั่นคงที่ดีขึ้นได้แต่ The Strength เนี่ยให้เกี่ยวกับเรื่องการควบคุม ความเข้มแข็งด้านจิตใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะเจอเผชิญ เรื่องบางอย่างที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณที่จะควบคุมไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายเหล่านั้นได้หรือเปล่าควบคุมความอยากในการใช้เงินที่ไม่จำเป็นได้หรือเปล่านะครับ เรื่องความรักได้ควีน ดาบราชินีดาบนะครับเป็นไปได้ว่า ถ้าคุณผู้ชายในราศีกรกฎเนี่ยก็อาจจะพบรักกับหญิงวัยกลางคนนะครับหรือถ้าเป็นหญิงวัยกลางคนชาวราศีกรกฎอยู่แล้วก็จะถูกโฉลกโชคดีเรื่องความรักนะครับ สุดท้าย เรื่องสุขภาพได้ไพ่10ดาบ10ดาบเนี่ยอาจจะให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็น คนใน ที่ทำงานในครอบครัวหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องกังวลมากนักนะครับถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปทำบุญเพื่อทำให้ อุบัติเหตุหรืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นมันเบาลงนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับก็ขอจบคลิปของชาวราศีกรกฎเท่านี้นะครับขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ